นิทานอีสปเรื่อง กากับหอยกาบ โดยสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส ณ ชายหาดแห่งหนึ่ง กาตัวหนึ่งกำลังบินหาอาหารอยู่ริมทะเล ทันใดนั้นมันเหลือบไปเห็นหอยกาบตัวหนึ่งอยู่บนชายหาด จึงโผลงไปใช้ปาก จิกแทะหวังจะกินเป็นอาหาร แต่ทำอย่างไรฝาหอยก็ไม่ยอมเปิด ขณะนั้นมีกาแปลกหน้าอีกตัวหนึ่งผ่านมาเห็น จึงบินลงมาแล้วพูดว่า นี่เพื่อน ทำไมเจ้าไม่คาบหอยนั้น บินขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วปล่อยให้มันตกลงมาล่ะ เจ้ากาขอบใจ กาแปลกหน้าที่ให้คำแนะนำ มันจึงรีบบินขึ้นไปสูงลิบ แล้วปล่อยให้หอยกาบตกลงมากระแทกกับโขดหินจนแตกละเอียด ทำให้เนื้อหอยน่ากินอยู่ภายใน กาแปลกหน้าที่รอจังหวะอยู่จึงได้โอกาส พลันรีบกินเนื้อหอยชิ้นนั้น แล้วบินหายไปในทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจและหลงเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้า Bye bye, see you again tomorrow.